สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้อากาศบริสุทธิ์หายใจทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่กับรายการ Apz tv ครับผม ก็อันนี้มี save เก่าอยู่แต่ไม่เล่น เราจะมาเล่นอันนี้กัน save ต่อไป กดโอเคไป ก็อยู่กับเกม Prototype นะครับ ยำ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 ผมจะพิมพ์กันแต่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 เยี่ยม เนียนๆครับผม เฮ้ยโหลดดีๆดิ โหลดเสร็จดีๆ เดี๋ยวนั่งนั่งแป๊บนึงลุกขึ้นนั่งก่อน นอนเล่นอยู่ โอเคครับผม กด continue ไปเรารู้เนื้อเรื่องแล้วจ้ะ เออ เราจะมาดูเนื้อเรื่องนิดสักหน่อยไหม เราจะมาดูเนื้อเรื่องนี่ เกิดเรื่องเมื่อปีคศ จุดจุดจุด มีหนอนรูปร่างคล้ายๆหัวเห็ด ก็ได้ ชายชาญหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพังผืดนั่นแหละ มาเลย จ้ะ
My name is Alex Mercer. I'm the reason for all of this.
ผมรู้สึกว่าเสียงไอ้นี่มัน เบาเกินไป
They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things.
โอเคดังละ โอ้ม เช็คอลังการเลยจ้าเบาหน่อย โอเค วิ่งวิ่งเอวิ่งดิเอ นี่โอ้โห เอวิ่งเอ จีจ้าเฮ้ยกระโดดไข่ติดรั้ว
Three weeks ago, someone released a lethal virus in Penn Station.
โอ้ พื้นพังหมด จอนนี่ ทำลายข้าวของ
I woke up in a morgue. Now I hunt,
ชี้จ้าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
I kill, I consume,
คนเหี้ยอะไรวิ่งบนตึก
I become. I'm gonna find out who did this to me.
ไหนเอ้ย วิ่งจังเลย
And I'm gonna make them pay.
เฮ้ยมันอยู่ไหนในรถหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยนายมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่นทะลี โอ้อย่าอย่ามาหากูเยี่ยม นั่นซอมบี้ชิบหายละมาเป็นพวกเลย โอ้โหถอยดีไหมไม่ถอยเว้ย ยิง ระดมยิงมันเข้าไปทหาร อ่า เพลงโอ้ยเหลือตัวหนึ่งอ้าวหัวทิ่มเลย หงายเงือบ อืม ว่าไงน้องสาว ไวอะเปล่าเบเบ้ อ้าว อ้าวไอสัตว์ มึงชั่วชิบหายเลย มึงเป็นใครเสือกไม่ต้องรู้หรอก รู้อย่างเดียวมึงตาย เหี้ยโหด วะ ไม่อย่างอ่ะ ครับ อ่าเราจะข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะแม่งไม่ต้องดูแม่งฮะ <laughs> เล่นดีกว่า โอ้โหแหลกไหมเนี่ย ไปจ้ะไปจ้ะ ไม่เล่นนานแล้วเนี่ยโปรโตไทป์ เฮ้ยชิงช้าเฮ้ย อาจารย์เล่นไม่เป็นด้วยความที่เราเล่นไม่เป็นด้อนๆไป เฮ้ยคลิกขวาเก็บปืนมาวะ เอาขวาเตะ อุ้ยกระโดดถีบ อุ้ย อ้าว อะไรวะเฮ้ยเจอเพื่อนน้องช้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิชาเฮ้ย นั่งฟาร์มผี โอ้โห เยี่ยม อย่าเสือก Object Complete เก็บได้ไหม เออเก็บ กดชิป อ่ะ ดับเบิลแท็บ ยิง มาอย่างเฟี้ยวจ้ะ เฮ้ยกระโดด นี่กระกระโดดยิง ไป ไป Object Complete จ้ะ
They took everything from me.
อ้าวโดนกระส่วงเนื้อเรียบร้อยแล้ว
They're responsible.
อ้าวอ้าว
And they'll pay.
โอ้ยขี้ขึ้นหัวไม่ใช่ กรงเล็บขึ้นมือ ชี้ชักเลย อื้อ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  เอาวิ่งปะ เจาะ เฮ้ยยังไม่ขึ้น เฮ้ยจึ๊บอืม ตูมสวัสดีจ้า สวัสดีชาวโลกเรามาอยู่กันเนี่ยจริงๆ ต้องแท็กเคอร์เซอร์ของเรา อย่ามาเอือโอ้สไลด์มาเลยจ้ะ อุ้ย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  ทำ damage เยี่ยม มันมาจากไหนวะ ช่างแม่งแล้วกัน เรามาทำลายเมืองเรามาตาลิบัน อ้าวเจอของทิ้งแทน เดี๋ยวจะเจอแบบนี้มั่ง ไปไปไป อย่ามายุ่งกับกู ไปดีกว่า ช้าช้า ช้าช้าเออไอ้เหี้ยนี่ไงแทงถุย รถถัง โอ้ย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 ขี้ขึ้นหัวรอบสอง หมัดขึ้นมือ มาแรกๆเนี่ยเราจะใช้ skill ได้หมดเลยปุ๊บ เดี๋ยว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 คิดก่อนอืมอืมซูเปอร์แมนไอ้เหี้ยไปไหน อืมท่านี้เยี่ยม อืมอืมอย่าอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืน ยืนเข้าใจไหมเข้าใจไหม จะมายุ่งไหม อุ้ย เฮ้ยจุ๊บอืมออก ทะลึ่งด้านเล่นเล่น เอ้ย อ้าว what ไม่ใช่เคย ขอโทษในเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะ พอดีพี่ผมคนนี้กูเหี้ยอะไรก็ไม่ นั่นไงที่เราเอง นี่ไงเจอแล้วแทง เนี่ยไงเดี๋ยวมันจะมาใช้มีดละ โอ้โหดาบขึ้นมือชงชิงชงชิง มาแบบ assassin ขายไงขายไว้วอน คุณผู้ชมจ้ะ ยิงดีกว่า เอ ด ไป เราจะมัววิ่งอย่างนี้ไม่ได้ อยาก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  เอ้ยมาฟันอะไรตรงนี้โดด ฟันไม่แข็งไม่แข็งฟันเลย ฟันฟันตืดตืดตืด อ่าอ่าฟันสุดตูดฟันสุดตูด จริงใช้ดาบไม่เป็นเลย มาสู้กัน นี่ไงจะไปไหนล่ะ เฮ้ย ข้าวโพด อืมเอาชีวิตสักที เอาเอ้ยแน่ คลิปนี้มันยาวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
Strike team to Zebra Grid. Ground team, set up smoke. Over.
ฮอบินไป รถถังขับมา ขับมาสวนกันแล้วก็ระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คัน ทำไมให้เราทำอะไร อ๋อให้เราวิ่งไปนู่น กระโดด spacebar กระโดด spacebar เฮ้ยไปไหนลูก โอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่งตืดตืดตืด แง่สวย ไงคลิกขวากระซวกเนื้อ ปักปักปัก
Time to end this.
โอ้ยขี้ขึ้นหัว พลังอัปเกรด เหมือนเราได้อัปเกรดร่างร่าง อะไรประมาณนั้น ชุดดำ ชายชุดดำ อืม โอ้ย เจ็บใจ เป็นไร
The last person responsible for all of this dies tonight.
อ้าว ขอโทษด้วยนะครับ เสียงรบกวนต่างๆ
I was made for this.
สายอะแดปเตอร์มันหลุด ไม่ดู ไม่ดู อืม อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ยี่สิบสองนะครับ ถ้าอัพคลิปเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ ผมหลับ อ่ะ
Hey, I knew this guy.
เออ อ่ะ
He was Blacklight.
สวัสดี นาย ว่าไง หัวเหลี่ยม
Yeah, well,
หึ
now he's ex-Blacklight.
มีถั่วไหม เฮ้ย อย่าดังดิ
His name is
เฮ้ย
Mercer, Alex J.
เออเฮือแบบเหมือน
Next of kin, Mercer Dana A.
คล้ายๆ เกย์มันนอนตายตรงนี้ไป
Is that his wife?
ข้ามเลย พี่ผมมันบ้าครับผม เฮ้ย
I need to get the fuck out of here.
มันบ้าจริงๆ โคตร หนาวเลย
I can't keep this up forever.
สวก สวก เรากดตัว T กดตัว E ตัว R ตัวอะไรวะ อืม ข้ามไปก็ได้ บ้าเอ้ย ไม่ใช้ เยี่ยม ยิกยิกครับผมยิก เอ้ย ไม่ถึง ยิกยิกภาษาใต้ครับ แปลว่าไล่ ไล่ขบมันอะไรแบบนี้ ขบภาษาใต้ก็แปลว่ากัด โอ้ ยาก กด กัดสิ เฮ้ย มันบินหนีไปแล้วนั่น เฮ้ย พี่ชะเฮ้ย ยิงก็ได้ เออ เล็ง ปื๊ด แม่นแม่น ตอกเอาเข็มเอาเลิกเอาชัย อืม ทำลายไม่ได้สักทีอยู่ไกลเกิน เฮ้ย รู้จังหวะ โอ้ย โอ้ย ลงน้ำ ลงน้ำ โลกกวนน้ำ โลกกวนน้ำ พี่ชะ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย มีไหม ไม่นะเรนนิส อืมถีบไม่ถึงอีกวิ่งขึ้นตึกแป๊บ ขึ้นครับ ขึ้นครับ เลย เออ จริงๆเราไต่ตึกก็ได้นะ แต่ไม่ไต่ กูจะเฮ้ย เล็งเล็ง อ้าวอ้าวอ้าว อยู่นี่นี่เอง อุ้ย ระเบิดตูม เฮ้ย เราก็เสือกเนื้อเหมือนกัน ตัวเอฟ กระซวกเนื้อกระซวกเนื้อ มาแรกๆเลือดมันให้เรามานิดเดียวเองนะ เฮ้ย จุ๊บ เล็ง ยิง มันจะวิ่ง ยิงแบบเนียบๆ เราต้องวิ่งไปตรงนู้น ไป โดดจังเลย เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย มันทำไงแล้ววะ บิน บิน มันบิน หรือว่ามันบินไม่ได้ เออ มันบินไม่ได้จริงๆ วิ่งโคตรไกล อ้าว ปึ๊บ เยี่ยม ต่อไปเราก็ต้องกดแท็บเล็งมันครับ นี่คือมันจะเป็นอะไรที่ง่ายง่าย เราจะเล็ง เดี๋ยวเล็งเล็งเล็งปึ๊บ เอ้ย เล็งแล้วนะ เฮ้ย ไประเบิด
I can't believe what I just did.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฮึบ จะเฮ้ย ตุ้ม อะไร จะให้กูวิ่งขึ้นไปอีกเหรอ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย วิ่งขึ้นไปเถอะ จะให้วิ่งก็วิ่งแหละ เกมมันมีแค่นี้ กระโดดครับ กระโดด กระโดด ดึง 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 อ่า ดึง จนได้
Now I gotta kill them too.
อือหือ แบบเดิม อัพ เล็ง ฟ้า อี ปึ๊บ อยู่ไหน อยู่ไหน เล็ง อ้าว เล็งข้ามโลกแล้ว ฟ้า แม่นๆหน่อย เอ้ย ร่วง ปึ๊บ อืม อีกก็ได้
This can't be happening.
เก็บ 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 เก็บเลือด เก็บเลือด เลือดเต็มแล้ว อยู่ในสถานการณ์ง่วงง่วง ง่วงชิบหายเลย ฮะ ไหนอะลูกชิ้นฉัน ตอนนี้ไม่มีลูกชิ้นกินไงเนี่ย ฮะ ลูกชิ้นอยู่ไหน ถ้าเกิดฉันไม่มีลูกชิ้นกินไงเนี่ย เมียหิวนะเว้ย ลูกชิ้นลูกขาวๆ ลูกชิ้นหมูอยู่ไหน ลูกชิ้นน่ะ ลูกชิ้น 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 นี่ไง มึงกลายเป็นลูกชิ้นกูละ โอ้โห นี่แหละขี้ขึ้นหัว
Fucking goose-stepping motherfuckers!
โอ
Kiss your mother with that mouth.
้ ไม่เอา เราไม่ดู คือตอนนี้เรามีพลังนะครับ พลังแปลงร่างครับผม ข้ามไปเลย
Dana.
กดตัวอะไรแปลงร่างวะ
Hopefully she'll be able to tell me something. Anything.
กด อ๋อ กด กดตัว E ไว้กระซวกเนื้อ อ๋อ กดตัว R ครับผม วิ่งครับวิ่ง ชิชาเฮ้ย พลเอกมาแล้ว คนก็งงกระโดดหยองหยอง เราจะไม่ทำลายบ้านเมือง วิ่ง นี่ไม่ได้แอม ทำอะไรสงครามแม่จริงๆเลย Object complete ครับ
Soldiers. If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
อืมคือยังจะให้ไปตรงนู้นอีก เฮ้ย ว่าไงนาย เฮ้ย
Oh. Aye, aye, Sarge.
เฮ้ย
Target's gone off the grid, over.
เอาเอาเอาชิบหาย
I'll get on that.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนชี้ชาเฮ้ย อ่าเยี่ยม ไงภารกิจให้เราทำไงวะ
They know I'm coming. I have to think about this.
กระซวกเนื้อมันล่ะ อ๋อ คือ อย่าให้มันจับได้ว่าเป็นเราไง ห้ามไปแปลงร่างต่อหน้ามันด้วย นี่ ข้อสำคัญไม่ได้เลย
Now I can get inside.
สวัสดีครับ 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 ไม่เอาเหรอวะ ไม่เอาเหรอ ดีมาก ขอนก ดีมาก ขวาแป๊บ เฮ้ย ไม่มีใครเห็น ไปละ ว้าไปแบบดื้อๆ ทู่ๆเลย
Off me!
Dana!
โอ้โห แหม ฆ่าภรรเมียกูเหรอ
Weren't you?
เป็นไรไหมครับ คนสวย กลัวมึงนี่ไง
I need your help.
โอ้ยจอดำ
Jesus. I knew something fucked up was going on at Gentek.
อืมฉัน ไม่รู้จะกินลูกชิ้นที่ไหนดีเนี่ย
What the hell happened to you, Alex?
นายมีลูกชิ้นสักลูกไหม หิวหิว ไม่น่าจะมีอะลูก
I've been researching that whole fucked up organization for weeks.
ชิ้นอะ ฉัน ต้องการลูกชิ้นมากนายรู้ไหมเนี่ย
I was poking around to get you information.
เออช่างมันเถอะอย่าพากมัน ยิ่งพากยิ่งทุเรศ ผมว่าสักคลิปนี้แม่งโคตรยาวเลยว่ะ จะยาวไปไหนวะเนี่ย ไป อ้าว mission complete อ่า ก็สำหรับเกม Prototype ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ เพราะอะไร เพราะ mission fail ไง fail ก็ขี้เกียจทำแล้ว อ่ะ ก็ค่อยมาเล่นกัน save หน้านะ ก็
They're gonna be waiting for me.
วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ครับ
They think they're in control,
สามารถ ติดตามได้ที่รายการ
but they have no idea what I'm capable of.
Apz tv อย่าลืม subscribe นะ ถ้ายิ่งกดไลค์เยอะยิ่งมีคลิปหน้านะ เดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปแบบสวยๆก่อน อ่า เยี่ยม อ่า ภารกิจอยู่ด้านหน้าเรา ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ